ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะทางรายการนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยววัดนะคะไปไหว้ขอพรหลวงปู่โตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยว และไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวัดตาลเจ็ดยอดเป็นวัดประจำหมู่บ้านตาลเจ็ดยอดที่มีชื่อเดียวกันและคำว่าตาลเจ็ดยอดนั้นคาดว่าน่าจะมีที่มาจากต้นตาลเจ็ดยอดที่ถูกตัดทิ้งในช่วงที่มีการสร้างทางรถไฟสายใต้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดนี้ที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบเอ็ด เมตรและมีความสูงถึง สิบแปด เมตรมีน้ำหนักถึง ห้าหมื่น กิโลกรัมหล่อจากโลหะทองเหลืองเป็นชิ้นใหญ่ สิบหก ชิ้นซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนี้ค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบไหว้ขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้มาพักผ่อนสัมผัสกับธรรมชาติอันร่มรื่นซึ่งการเดินทางไปยังวัดตาลเจ็ดยอดก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะเพราะวัดตั้งอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่ สองเจ็ดสาม ถึง สองเจ็ดสี่ ของถนนเพชรเกษมอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แค่เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็จะเห็นรูปปั้นองค์โตตั้งตระหง่านท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นค่ะวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญชวนคุณผู้ชมผู้ใจบุญได้มาร่วมบุญร่วมสร้างหลวงปู่สุขเกสโรองค์ใหญ่ซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้างถึง สิบ เมตรและมีความสูงถึง สิบสี่ เมตรซึ่งในขณะนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอดได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่สอบถามรายละเอียดได้ที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญร่วมบุญร่วมสมทบทุนสร้างศูนย์อาคารฟอกไตวัดตาลเจ็ดยอดสอบถามรายละเอียดวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ
หมดเลยเหรอ?